workventure dot com ภูมิใจเสนอ แต่งหน้าไปสัมภาษณ์งาน ขั้นตอนแรกเราจะลงรองพื้นค่ะ โดยเลือกรองพื้นที่เป็นเนื้อแมทเพื่อความเป็นธรรมชาติและดูสุภาพมากที่สุดค่ะ เพื่อความเรียบเนียนของผิวนะคะ เราจะใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดจุดบกพร่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวหรือว่าใต้ตาดำของเราค่ะ สร้างมิติของใบหน้าด้วยการ contour หน้าค่ะ โดยใช้บริเวณกรอบหน้านะคะ แล้วก็บริเวณจมูกค่ะ โดยที่เราจะเลือกสี contour ที่เหมาะกับสีผิวเราไม่ให้โดดเด่นเกินไป ไม่งั้นจะทำให้ดูไม่สุภาพได้นะคะ เซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นค่ะ เพื่อความเป็นธรรมชาตินะคะ จากนั้นก็แต่งตาได้เลย
สีที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นสีโทนสุภาพค่ะ โดยที่เราจะเลือกสีนี้ในการรองพื้นนะคะ แล้วเราก็จะทำสี blend ให้เข้ากันโดยใช้สีนี้ค่ะ และคัดเบ้าอ่อนๆด้วยสีน้ำตาลอ่อนค่ะ จำไว้เลยนะคะว่าทุกอย่างต้องดู soft และก็ดูสุภาพที่สุดค่ะ
เน้นว่าเป็นโทนสีน้ำตาลนูดๆจะให้ลุคที่ดูสุภาพกว่าโทนที่เป็นเฉดสีโดดเด่นนะคะ และถ้าคนที่มีสีผิวเข้มอาจใช้โทนสีที่เข้มกว่านี้ได้อีก หนึ่งถึงสอง ระดับค่ะ
นะคะ เราก็จะเขียนให้ชิดขอบตาบนมากที่สุดนะคะ เพราะว่าจะได้ให้ลุคดูธรรมชาติ แล้วก็ไม่ดูจัดจ้าน
ดัดขนตาและปัดมาสคาร่าต่อได้เลยค่ะ แนะนำว่าไม่ควรติดขนตาปลอมนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดูเยอะจนเกินไปค่ะ blush on ที่เลือกใช้นะคะ ควรจะเป็นสีชมพูหรือว่าส้มนูดๆค่ะ โดยอย่าให้แวววาวมากเกินไปเลือกแบบพอดีพอดีนะคะ ลิปสติกนะคะ ควรเลือกที่เป็นเนื้อ matte นะคะ เพราะว่าจะทำให้ดูสุภาพค่ะ และหากเป็นโทนสีนูดออกน้ำตาลเนี่ย จะทำให้ดูสุภาพแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไปอีกค่ะ สำหรับทรงผมนะคะ ก็ควรที่จะมัดรวบให้เรียบร้อยค่ะ สัมภาษณ์งานครั้งหน้าขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะคะ